วันนี้เรามาทำเค้กชิฟฟ่อนนมสดเนื้อนุ่มๆเบาๆกันครับ ไปดูกันเลย โดยส่วนแรกเราจะทำส่วนของไข่แดงกันก่อนนะครับ นำไข่ไก่ไข่แดงสี่ฟองใส่ในชามผสม เติมน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วใช้ตะกร้อมือตีผสมให้เข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วให้เติมน้ำมันรำข้าว เติมนมสด แล้วก็คนให้เข้ากัน ไข่ไก่ที่ใช้ควรจะเป็นไข่ใหม่นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่คาว จากนั้นก็เติมกลิ่นวานิลาเพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ แล้วก็เพื่อให้เนื้อเค้กนั้นหอมขึ้น คนให้เข้ากัน จากนั้นเราจะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไป การร่อนแป้งจะช่วยให้แป้งไม่เป็นเม็ด เวลาผสมจะเข้ากันกับของเหลวได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังช่วยกรองสิ่งสกปรกที่ติดมากับเนื้อแป้งด้วยนะครับ จากนั้นคนแป้งให้เข้ากันกับของเหลว เสร็จแล้วเราจะพักส่วนของไข่แดงไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเรามาทำในส่วนของไข่ขาวกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะตีไข่ขาวให้พอขึ้นฟองหยาบ เสร็จแล้วให้เติมครีมออฟทาทาลงไปนะครับ จากนั้นตีต่อไปโดยทยอยใส่น้ำตาลทีละน้อย ให้แบ่งใส่ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ในขั้นตอนนี้ให้ใช้สปีดค่อนข้างแรงนะครับ ตีไข่ขาวไปเรื่อยๆนะครับ เราจะสังเกตว่าตรงยอดมือแรงจะมีปลายแหลมและงองุมเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราจะใช้ความเร็วต่ำตีตัดไล่ฟองอากาศเม็ดใหญ่ๆออกนะครับ โดยใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที ขั้นตอนต่อมาเราจะนำส่วนของเมอแรงไข่ขาวมาผสมกับส่วนของไข่แดง ตักส่วนของไข่ขาวมาผสมในโถของไข่แดง โดยให้แบ่งผสมเป็นสามครั้งนะครับ ในขั้นตอนนี้เราต้องค่อยๆผสมโดยการตะล่อมอย่างเบามือนะครับ ถ้าทำแรงไปเดี๋ยวไข่ขาวจะยุบตัวได้นะครับ ผสมเข้ากันดีแล้วให้เทส่วนผสมลงแม่พิมพ์ขันข้าวเบอร์สิบ ถ้วยละประมาณ หกสิบสองถึงหกสิบห้า กรัม จะได้แปดถ้วยนะครับ ก่อนเข้าเตาอบให้ใช้ไม้ปลายแหลมวนๆไล่ฟองอากาศ และเคาะไล่ฟองอากาศประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ก่อนอบเราต้องวอร์มเตาอบก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ อบด้วยไฟบนล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของที่บ้านแต่ละคนด้วยนะครับ เมื่อเค้กสุกแล้วให้รีบเอาออกจากแม่พิมพ์โดยเร็ว โดยการเคาะเบาๆ แล้วคว่ำลงบนตะแกรง เค้กจะหลุดออกมาอย่างง่ายดายเลยนะครับ ทำตามขั้นตอนในคลิปได้เลยครับ รับรองว่าได้เค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มๆ ไว้กินเองเลยนะครับ หรือนำสูตรนี้ไปทำขายก็ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ